สวัสดีค่ะ น้องส้ม ไอแคร์คลินิกกายภาพบำบัดนะคะ วันนี้น้องส้มนะคะก็จะพาทุกท่านออกกำลังกายข้อแขนกันง่ายๆนะคะ ในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งท่าออกกำลังกายที่จะมาสอนนะคะ สามารถทำเองได้ทุกวันที่บ้านได้เลยค่ะ การที่เราจะเคลื่อนไหวแขนได้ดีนะคะ กล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่ของเราต้องแข็งแรงก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าเบสิกเบื้องต้นง่ายๆกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะก็จะให้ยักไหล่ขึ้นแบบนี้ ให้ไหล่ชี้ไปทางหูนะคะ ลง ขึ้น ลง อ่ะ เราจะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้งต่อรอบนะคะ วันหนึ่งก็ สองถึงสาม รอบนะคะท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็นการ อ่า ห่อไหล่เนาะ หรือดันไหล่มาด้านหน้า แล้วก็ดันไหล่ไปด้านหลังนะคะ โอเค ก็จะดันไหล่มาด้านหน้าแบบนี้ อ่า ให้รู้สึกว่าไหล่ห่อขึ้น ให้รู้สึกว่าสะบักนะคะ ด้านหลังเนาะ เกิดการเคลื่อนตัวมาทางด้านหน้า ทีนี้ จังหวะที่ดันไหล่มาด้านหลังค่ะ ให้รู้สึกว่าสะบักทั้งสองข้างของเราค่ะ ถูกบีบเข้าหากันนะ อืม อ๋อ อ่า ดันไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ ก็จะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้งต่อรอบนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่าที่สาม ท่าที่สามก็จะหมุนไหล่ไปด้านหน้า หรือว่าหมุนมาด้านหลังนะคะ ก็ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่เลยนะคะ โดยขณะที่ทำเนาะ ให้หมุนไปช้าๆ ไม่ทำเร็วเกินไปนะคะ อืม หรือว่าจะมาข้างหน้าก็ได้ สามารถทำได้เลยค่ะ อืม เราก็จะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้งต่อรอบเช่นเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าที่สี่เนาะ เราก็จะเพิ่มความยากขึ้นนะคะ โดยการมีคานมีมุมของแขนร่วมด้วยเนาะ เราก็จะยกไหล่ขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ เท่าที่ได้เนาะ ให้นิ้วโป้งนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนเพดาน แบบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าทำท่ายกแขนขึ้นตรงๆแบบนี้ยากไป สามารถทำในท่านอนก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นนอนตะแคงนะคะ แล้วก็ยกไหล่ขึ้นตรงๆแบบนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะท่าต่อไปก็จะกางแขนขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ ให้นิ้วโป้งนะคะชี้ขึ้นไปด้านบนเพดานเนาะ ขณะที่ทำไม่เอียงไหล่แบบนี้นะ เอามุมเท่าที่ได้ขึ้นตรงๆไหล่สองข้างยังเท่ากันนะคะ หากไม่มีแรงทำในท่านั่งนะคะ สามารถทำในท่านอนหงายได้ ก็ให้หงายมือขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆกางออก หุบเข้า กางออกค่ะ หุบเข้าแบบนี้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มีแรงในการเหยียดศอกนะคะ อาจจะงอศอกขึ้นตรงๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้กล้ามเนื้อข้อไหล่เกิดการทำงานเนาะ เน้นไปที่กล้ามเนื้อข้อไหล่โดยตรงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าในการหมุนข้อไหล่ออกนะคะ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็เป็นท่าโบกมือทักทายเพื่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะฝึกกันประมาณนี้ หมุนข้อไหล่ออกแบบนี้ หุบเข้าค่ะ หมุนออก มันจะคล้ายท่าลักษณะโบกมือเลย หุบเข้า หมุนออกค่ะ โอเค แต่ถ้ารู้สึกว่าอ่าท่านี้ยากเกินไปไม่มีแรงในการยกแขนนะคะ อาจจะใช้เป็นอ่าข้อศอกแนบลำตัวเนาะ แล้วก็กางแขนออกมาแบบนี้ ตรงๆนะคะ หมุนข้อไหล่แบบนี้นะคะ โอเค ค่ะท่าเอ็กซ์ไซส์ที่สองไปนะคะ ก็จะเป็นท่าเบื้องต้นเนาะ ก็สามารถทำได้ทุกวันที่บ้านได้เลยค่ะ จะทำในท่ายืนหรือท่านั่งก็ได้ ก็จะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้งต่อรอบนะคะ วันหนึ่งก็ สองถึงสาม รอบต่อนะคะ ก็เอาเท่าที่ไหวค่ะ พยายามเคลื่อนไหวให้ช้าๆนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจอยากปรึกษาเกี่ยวกับหลอดโรคหลอดเลือดสมองนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ